สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้นางสิมาเว้าเรื่องสอบใบขับขี่อยู่ Western Australia ให้ฟังจ้า อันนี้ก็คือข้อสอบที่เราใช้สอบเอ่อใบขับขี่จ้า ตามจริงเราก็เบิ่งในไอ้ Google ในโทรศัพท์ในคอมในหยังก็ได้จ้าบัดนี้ แต่ว่าแต่ก่อนนั้นที่นางสอบเนาะ ไอ้หมู่รุ่นน้องของนางอะน่ะ เขาก็เลยช่วยปริ้นออกมาให้นางเป็นแบบนี้จ้า ข้อสอบ มีเก้าหัวข้อใหญ่ๆจ้า เก้าหัวข้อใหญ่ๆ แล้วก็สิมีอันแต่ละแต่ละหัวข้ออย่างหนึ่งหัวข้อจั่งซี้จ้า มันสิออกมาเป็นหลายข้อสอบหลายข้อจ้า เป็น choice หลายจ้า บัดนี้เราก็มาอ่านมา practice แล้วก็จดจำนี่ จั่งอันนี้เขาก็สิเฮ็ดลูกศรไปจั่งซี้รถมาจั่งซี้บ่จ้า เขาก็สิบอกว่าคันใดที่สิ give way คือว่าทางใดต้องจอดให้คันใดไปก่อนแม่นบ่จ้าเนี่ย สำหรับนาง นางมาซ้อม อ่านซ้อมสอบอยู่เนี่ยจ้า ประมาณเกือบสามเดือนจ้า เพราะว่ามันเป็นภาษาอังกฤษเนาะ ก็ต้องใช้ความจำหลาย นาง practice อยู่เกือบสามเดือนจ้าเนี่ย เพราะถ้าว่าเรามีใบขับขี่มาจากเมืองไทยแล้วแม่นบ่จ้า เราก็อั่นไปแปลเป็นภาษาอังกฤษ ไปแปลเป็นภาษาอังกฤษ อันนี้สำหรับคนที่มีใบขับขี่มาจากเมืองไทยแล้วเนาะจ้า แล้วก็เอามายื่นเรื่องขอสอบใบขับขี่ ถ้าเรา practice อั่นข้อสอบแล้วแม่นบ่จ้า พอได้ซุอย่างแล้วก็นัดมื้อสอบเขา สอบเขาก็สิให้เราเข้าไปในห้องเอ่อสอบคอมพิวเตอร์จ้า บัดนี้ข้อสอบเขาสิมีสามสิบข้อ เขาสิให้เราถูกยี่สิบเจ็ดข้อขึ้นจ้า คันต่ำลงมาก็บ่ผ่านข้อสอบเขาเด้อจ้า แต่ว่านางก็สอบได้ยี่สิบเจ็ดข้อจ้า <laughs> ผ่านพอดี <laughs> บ่ขาดบ่เกินเนาะจ้า พอได้พอสอบอันนี้ผ่านแล้วแม่นบ่จ้า เราก็มาอ่าจอง book สอบขับขี่อีหลี ก็คือว่าสอบขับรถอีหลีจ้า บัดนี้สอบขับรถอีหลีมันก็เป็นคำว่าสอบเนาะจ้า เราก็ต้องอ่ากังวลหรือว่าตื่นเต้นอยู่แล้วแม่นบ่ สำหรับนางก็ตื่นเต้นอยู่แล้วคำว่าสอบเนาะจ้าเนาะ บัดนี้อั่น เขาก็สิ อั่น นัดมื้อสอบเรา เราก็สินัดเวลาเขาจ้า เขาก็พอฮอดมื้อสอบ เจ้าหน้าที่เขาก็สิเช็กไฟหน้าไฟหลัง เช็กเบรกหน้าเบรกหลัง แล้วเขาสินั่งนำเราจ้า เขาก็สินั่งข้างหน้านำเราแม่นบ่ เขาก็สิบอกเราไปทางใดทางใด หม้องไฟแดงเขาก็หม้องไฟแดงเรา stop stop จักนาทีจั่งซี้บ่จ้า คันบ่มีรถเนี่ย คันจุด stop แม่นบ่ เราสิ stop จักนาทีแล้วค่อยไปได้อิหยังนี่จ้า เขาสิเป็นคนติ๊ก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 ให้เราผ่านบ่ผ่านแม่นบ่จ้า บัดนี้ ไปตามเขาบอกจ้า เขาก็สิพาเราไปหม้องไอ้ห้างสรรพสินค้า หม้องจอดรถจ้า คือถอยรถเข้าซองแม่นบ่ อันนี้ก็ถอยรถเข้าซอง ตรงบ่ ถูกบ่ อิหยังจ้ะ นี่ก็อันหนึ่ง แล้วเขาสิพาเราบอกเราไปเรื่อยเรื่อย ไปอีกหม้องหนึ่งเขาก็สิบอกว่า three point turn อัน three point turn นี่ก็สำคัญเด้อจ้า บางคนก็บ่ผ่านเดะหม้อง three point turn เนี่ย บัดนี้ผ่านไปอีกเขาก็สิไป คือว่าสอบเนี่ยสามสิบนาทีจ้า ที่เขานั่งรถนำเราเนี่ย เขาก็สิพาเราวนออกนอกเมืองแหน่ เข้าในเมืองแล้วแต่เขาสิพาเราไปจ้า บัดนี้หม้องสำคัญเขาก็สิพาเราไปหม้องไอ้ถนนที่มันไอ้ ถ้าบ้านเราเขาเอิ้นไอ้ลูกคลื่นลูกระนาดแม่นบ่จ้า อันอยู่นี่มันเป็นไอ้โนนกลางแหมจ้า โนนกลางว่าเราสิ อั่น ขับรถนิ่มส่ำใดแม่นบ่จ้า นี่ล่ะเขาก็สิพาเราไปหม้องนี้นำ บัดนี้เขาก็สิติ๊ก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  พอจบแล้วเราก็สิวนมาหม้อง อั่น หม้องไอ้สำนักงานเขาน่ะจ้า หม้องสถานีสอบนั่นล่ะ หม้องสถานีรถ หม้องที่เราสอบน่ะจ้า เขาสิมาให้เราจอดบัดนี้ จอดข้างถนนลายร่องแหมจ้า บ่แม่นลายเสียบเสียบเนาะ ไปจอดลายร่อง แล้วเขาก็สิรวมคะแนนให้เราว่าเราผ่านบ่ผ่านจ้า ไอ้บางคนก็บ่ผ่านก็ book ใหม่เสียเงินใหม่อีกเนาะจ้า แต่ว่านางก็โชคดีอยู่ดอกนางผ่าน ไอ้สอบข้อเขียนก็ผ่าน สอบขับก็ผ่าน บัดนี้ อั่น แล้วก็สิมีเคล็ดลับบอกพี่น้องว่า คัน book เวลาสอบอย่าไป book ตอนเก้าโมงครึ่ง อ่า แปดโมงครึ่ง เก้าโมงครึ่ง สิบโมงอิหยังเนี่ยแม่นบ่จ้า รถมัน busy รถมันหลาย เขาไปส่งลูก ไปโรงหลอกโรงเรียน ไปทำงอกทำงานมันก็หลาย บัดนี้นาง อั่น ของนางนี่นางเอา อั่น เจ็ดโมงจ้า เจ็ดโมงเช้าแม่นบ่ล่ะ เจ็ดโมงเช้ารถยังบ่ busy เราก็ขับง่ายจ้า ขับ ขับง่าย กลับมาก็เจ็ดโมงครึ่ง เพราะว่าเขาสามสิบนาทีที่ว่านั่งไปกับเราจ้า บางคนบ่รู้จักก็ เอ้า สิบเอ็ดโมงครึ่งอิหยังไป book ไปหยังจั่งซี้บ่จ้า มาขับแล้วมันบ่ผ่านเดะ เพราะว่ารถมันยุ่ง รถมัน busy จ้า เขาต้องเอา อ่า เราขับรถน่ะแบบว่านิ่มบ่ อิหยังบ่จั่งซี้เนาะจ้า บ่แม่น บ่แม่นเบรกกึกเบรกกักจั่งซี้แม่นบ่จ้า นี่ก็บ่ บ่ผ่านน่ะจ้า ก็คือเคล็ดลับง่ายง่ายที่ว่า อ่า เวลาเรา อ่า เวลาเรา อั่น เวลาเราสิเลือกเอาที่เราสิสอบนะจ้าเว้ายากเว้ย เวลาที่เราเลือกเลือกเลือกเวลาที่เราสิขับรถสอบจ้าเจ็ดโมงดีที่สุด เพราะว่าเขาเปิดประมาณเจ็ดโมงหรือหกโมงเนี่ยนางว่า แล้วแต่หกโมงก็มีจ้าเราก็ book หกโมงครึ่งเจ็ดโมงครึ่งเจ็ดโมงจั่งซี้ง่าย แต่แปดโมงครึ่งอะรถมัน busy แล้วเขาไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไปส่งลูกส่งเต้าเข้าโรงหลอกโรงเรียนจ้า จากอ่า Western Australia จ้าสอบขับรถถ้ามันมีประโยชน์สำหรับผู้ที่มาใหม่จ้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่คอมเมนต์ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นางด้วยตามให้นางด้วยจ้า ขอบคุณหลาย ๆ จ้า